WuWa Live Patch 2.6 Let's go เริ่มด้วยเรา area ใหม่และ quest เนื้อเรื่อง2 quest ที่จะมาครึ่งแรกและครึ่งหลัง ดูค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียว banner และ unit ใหม่ออกัสตา5ดาวดาบใหญ่ธาตุไฟฟ้า วิธีเล่นเท่าที่เห็นแบบไวๆก็คือ ฟัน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 เรียกกิฟฟิน กด ulti ฟัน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 กด ulti อีกรอบมอนตายหาอ้อแล้วก็เจ๊เหมือนจะให้โล่เพื่อนได้ด้วยนะ อิโลโน่5ดาวธาตุลม ใช้หมัด ครับ นางใช้หมัด วิธีเล่นจากที่เห็นก็คือเตะกงจักรเก็บชาร์จ สร้าง Lunar Cycle หลังจากนั้นขึ้นขี่ธนูเพิ่มโบนัส damage heal เพื่อน กด ulti ใช้ตีน ยิงธนู สร้าง field ให้เพื่อนที่สับเข้ามาเนี่ย ได้โบนัส damage แล้วก็ได้ heal ส่วนตู้ banner ครึ่งแรกก็จะเป็นออกัสตาน้องเตี้ยคาร์ลต้า และชอร์คีเปอร์ ครึ่งหลังอิรุโนจะมากับชิโคน่า2ตัว ถ้าถามผมถ้าไม่มีตัวอวย ไม่มีชอ กดชอเถอะครับ เก่งมากๆจริงๆนะ ตัดมาที่อีเวนต์ถาวรประจำ patch ก็จะเป็นอีเวนต์ Tower Defense อารมณ์เหมือน Orcs Must Die ถ้าใครเคยเล่นแล้วนะ สร้างบ้านวางกับดัก ตั้งป้อมกันมอนไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีอีเวนต์สำรวจ map ใหม่ ถ่ายรูป อีเวนต์ puzzle เชื่อมก้อนกลมๆ สักอย่างเข้าด้วยกัน อีเวนต์โดนแฮ็ก หาสิ่งผิดปกติใน map แล้วก็แก้มันให้เป็นปกติซะ login event เหมือนจะเข้าไปเอาเพชร แล้วก็ buff สำรวจประจำวัน ได้โปรไฟล์ด้วยนะ quest นี้ อีเวนต์หนูส่งของสุดคุ้นเคย มาถึงเรนาซิต้าแล้ว อีเวนต์สุดคุ้นเคยอีกหนึ่งอีเวนต์ login 7 วันรับ 10 pull แล้วก็วันที่ 17 เดือน 9 เนี่ย จะได้เพิ่มอีก 10 pull limited แล้วก็ 10 pull weapon แล้วก็อีเวนต์สุดท้ายก็จะเป็นอีเวนต์ชวนเพื่อนมาเล่นเกมดีๆ ที่มันรักเรา มาถึงหัวข้อสุดท้าย Quality of Life Update ตอนนี้เราสามารถดู stat และข้อมูลของอาวุธที่มีในเกมได้แล้ว และเหมือน dev เขาอยากจะเพิ่มพวกข้อมูลอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะในอนาคต และต่อมากันกับกดทีเดียวรับหมดเลย ไม่ต้องไปคอยกดรับทีละอันทีละอันทีละอันเป็น10รอบแล้วนะ อัปเดตกราฟิก support สำหรับคนที่เล่นใน PC DLSS นี่เพิ่ม frame rate ได้แซบอยู่นะ เพิ่มคีย์ลัดต่างๆเข้ามาในเกมให้ผู้เล่นสบายขึ้น ต่อกันที่แหล่งฟาร์มเพชรของเรา TOA และ Viva TOA นี่เพิ่มชั้นกลางมา 2 ชั้น เพิ่มเพชรมาให้100แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเคลียร์พวกข้างๆชั้นแรกๆอีกต่อไปแล้ว คือถ้าเคลียร์รอบก่อนได้ มันจะเคลียร์มาให้เองนะ ส่วน Viva นี่เหมือนจะมี mechanic ใหม่นิดๆหน่อยๆมาให้เล่น quest ประตูแมวรายสัปดาห์ ปรับหน้าต่างให้ดู ง่ายมากขึ้น เพิ่มและปรับบล็อกนิดๆหน่อยๆ ตัดมากันที่ QL สำหรับสายสำรวจ ตอนนี้เรา mark แร่ได้แล้ว แล้วก็ไอ้โดรนสแกนกล่องเนี่ยจะหากล่องได้กว้างขึ้น เพิ่ม tracking ไอ้ของที่หายากๆในจินโจกับ map Blackshore และไฮไลท์ประจำอัปเดต 2.6 นั่นก็คือ เราสามารถบินใน map จินโจกับ Blackshore ได้แล้ว ถ้าอยากบินจากพื้นแล้วก็ไม่ต้องกระโดดตีท่ายากเพื่อ cancel บินอีกแล้ว ตอนนี้เราสามารถกดและบินขึ้นไปได้เลยอ๋อแล้วก็เหมือนจะมีอีเวนต์บินในเมืองจินโจด้วยนะ อย่าลืมไปทำกันด้วยล่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับสรุป Live Patch 2.6 WuWa สรุปง่ายๆ สั้นๆ patch นี้ก็กดไลค์กับ sub ด้วยขอบคุณครับ